ร้าที่หนึ่งนะครับกดแบบเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอันนี้สำหรับคนที่พร้อมดูแลสุขภาพแล้วไปที่ตะกร้าที่หนึ่งกันเลยได้เลยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้จะมีสารสกัดช่วยในเรื่องของบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายด้วยนอกจากเราจะได้ดื่มกาแฟตามปกติอยู่แล้วผมก็เป็นคนดื่มกาแฟดื่มกาแฟแบบปกติเรานี่แหละนะครับก็ดื่มตามที่หาซื้อได้ทั่วไปไม่ได้ใส่ใจอะไรแรกๆนะครับพอเราสักพักหนึ่งเราก็จะมาเห็นตัว กาแฟบำรุงสุขภาพนะตัวนี้ก็จะมีสารสกัดอ่านดูแล้วก็มีแต่สารสกัดที่ช่วยในเรื่องของบำรุงร่างกายนะครับก็เลยแนะนำกันเรื่อยๆมานั่นเองนะครับมาเปลี่ยนมาปรับให้เป็นกาแฟบำรุงสุขภาพเราก็จะได้หนึ่งได้ดื่มกาแฟสองได้สารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายบำรุงร่างกายด้วยนะครับนะในทุกๆวันในทุกๆถ้วยกาแฟต่อไปจากนี้ก็เป็นถ้วยกาแฟที่ดูแลสุขภาพไปด้วยจะได้ไม่ลืมไงนะจะได้ไม่ลืมในเรื่องของสุขภาพด้วยอันนี้แนะนำเลยเป็นทริคเป็นทริคนะครับเป็นทริคนะแนะนำนะตัวนี้เป็นเคล็ดลับดูแลสุขภาพกันนะครับช่วยผิวสวยช่วยหน้าใสมีคอลลาเจนไดเปปไทด์มี แอล-อาร์จินิน มีกลูตาไทโอนบำรุงผิวพรรณนะครับก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณมีสารสกัดจากผงว่านหางจระ